สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้ก็สิมา ว่าด้วยเรื่อง การปลูกมันนะครับ นี่ครับ ก็มีหลายวิธีนะครับ บางคนอาจจะใช้เครื่อง บางคนก็ใช้ คนปลูกนะครับ ถ้าใช้คนปลูกก็จะ เอาเป็นท่อนเป็น ลำเลยครับ แทงลงในเครื่อง แต่ถ้าใช้คนปลูกก็ตัด ตัดเป็นท่อนแบบนี้ไว้ครับ พอตัดเป็นท่อนแล้วก็ เอามาแช่ลงน้ำยานะครับ ลงในในถังจะมีแต่ละสูตรแต่ละ ของแต่ละคนนะครับ เป็นฮอร์โมน การเร่ง ช่วย เปอร์เซ็นต์ของการ เกิดได้ดีนะครับ นี่ครับ ก็จะแพ็คใส่ถุงไว้ เตรียมไปปลูกครับ เตรียมไปปลูก ไร่ละประมาณเจ็ดแปดถุงนะครับ ถุงกระสอบแบบนี้ครับ ก็ จะทำคลิปตอนที่ปลูกให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ คือเป็นการเตรียม เตรียมท่อน เตรียมมันไว้ถ้าปลูกนะครับ